วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการรักษา
รอยแผลเป็นตอน
รอยแผลเป็น
ตอนเด็กเลยก็หกล้ม
ตอนเด็กๆโดนท่อ
ท่อไอเสีย
ท่อมอเตอร์ไซค์
สิว
สิวโดนแน่นอนทุกคนโตมาอีก
แน่นอน
ศัลยกรรม
อันนี้คือเป็นรอย advance ละต้องอาศัยความสม่ำเสมอ
ถูกต้อง
ต้องขยันอย่าลืมดูแลตั้งแต่เนิ่นๆไม่ใช่ว่ารอให้มันแบบ
ผ่านไปสามเดือนแล้วค่อยมาทำอันนี้ยังไงก็ไม่
นานไป
work
มีวิธีช่วยได้โดยการนวด
เฮ้ย
อันนี้จริงเว้ยยิป
นวดแผลเป็นเหรอ
ใช่อย่างของเราเราทาเหมือนเป็นคล้ายๆ
ใช่
scar gel
อ่ะฮะ
ที่ที่มันมีหลายเนื้อมาก
กูลองทาแผลเป็นเลยได้ปะ
มึงจะเปิดตรงนี้ไม่ได้เปิดตรงนี้ไม่ได้โอเคนะยิป
อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
อ่ะเดี๋ยวดึงแสงขึ้นให้พี่เนทนิดนึงเพื่อความสบายใจ
ไม่ดีมันเบิร์น
โอ้ยไม่ดีอ่ะ
เห็นไหม
ไหนเล่าสิ
ค่ะวันนี้
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการรักษา
รอยแผลเป็น
รอยแผลเป็น
เรารู้ว่าทุกคนอ่ะมีปัญหาอยู่แล้วแหละเรื่องเกี่ยวกับรอยแผลเป็นรอยแผลเป็นที่เคยเกิดขึ้นกับร่างกายของเราอ่ะมีอะไรบ้าง
สำหรับ
ส่วนใหญ่ตอนเด็กเลยก็หกล้มมาหกล้ม
ตอนตอนเด็กๆพอเด็กล้มกูโดนท่อ
ท่อไอเสีย
ท่อมอเตอร์ไซค์
มีครั้งมีครั้งหนึ่งแอบพ่อแม่ไปต่อข้าวสารแล้วก็แบบนั่งอยู่บนแบบโต๊ะโต๊ะที่เป็นสังกะสีอะรู้ใช่
เวลาซ้อนวิน
เออเออ
ปะ แล้วก็แบบอุ้ยเจ้าผู้ชายหล่ออยากวิ่งไปฉีดน้ำเขาจำได้แล้วว่ากระโดดลงมา
สงกรานต์เหรอ
ใช่สงกรานต์แต่ไอ้โต๊ะสังกะสีอะมันเหมือนมีสังกะสีที่เปิดออกมาอย่างเงี้ย
เออเออ
กูลงมาอย่างเงี้ยแม่งเฉือนแบบน่องกูเปิดแบบเป็นมันไหลย้อย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงนึกออก
นึกออก
น่ากลัวม
กลัว
ใช่ไหม
าก
แล้วก็นั่นแหละพอผู้ชายแท้ๆเลย
โตมาก็จะมีรอยพวกเกี่ยวกับสิวโดนแน่นอนทุก
สิว
แน่นอน
คนมึงแกะไหม
แกะ
แกะกูแกะ
กูทนไม่ได้
ทำไมถึงทำไม่ได้วะ
คือกูบีบไม่หมดไม่ได้อ่ะกูไม่เข้าใจ
กูทนไม่ได้อ่ะ
โตมาอีก
ศัลยกรรม
อันนี้คือเป็นรอย advance ละมึงมี trick อะไรมาที่เหมือนกับว่าเอาไว้รักษาให้แผลมันหายเร็วๆหรือว่าแบบกินวิตามินอันนี้สวยอะไรเงี้ย
ตอน ตอนเด็กๆแม่กูอ่ะจะให้ใช้แบบว่านหางจระเข้
เออใช่มี
โดนที่อะไรก็ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
อืม
ยาสีฟัน
ยาสีฟันแล้วกูพูดตามมึงทำไมอะ
แม่ดูน้ำร้อนเลยใช่
แม่บอกว่าพวกเนี้ยมันมีคุณสมบัติเย็น
อ่ะ
แล้วพอเวลาทาลงผิวที่มันร้อน
อืม
สมานมันสมาน
มันจะสมานอย่างรวดเร็ว
ใช่แล้วก็อีกอันนึงก็คือการกินวิตามินตอนโรงเรียนเขาจะสอนว่าถ้าคุณกินวิตามินเคนะคะเลือดคุณจะหยุดเร็ว
อืม เออใช่เพราะว่า
เหมือนเกล็ดเลือดมันจะแบบ
มันมันเป็นแข็งตัว
เออแข็งตัวแล้วก็มาสมานแผลกับถ้าคุณกินวิตามินอีผิวจะดีแล้วเวลามีแผลมันจะแบบเหมือน
อืม
สมูท
สมานขึ้น
ดังนั้นตอนเด็กมึงกินวิตามินเลยเหรอกูไม่ค่อยเลยอะ
ไม่อันนั้นคือตอนเริ่มวัยรุ่น
อันนี้ก็คือเป็นการช่วยจากภายในทีนี้เรามาพูดถึงดูแลอื่นๆดีกว่า
อืม เออรักษารอยแผลยังไงก็คือสมมุติว่ามึงเป็นแผลปั๊บรอยแผลเป็นอะหมอเขาจะชอบบอกว่าต้องอาศัยความสม่ำเสมอ
ถูกต้อง
ต้องขยันอย่าลืมดูแลตั้งแต่เนิ่นๆก็คือตอนที่มันเป็นใหม่ๆไม่ใช่ว่ารอให้มันแบบ
ถูกต้อง ผ่านไปสามเดือนแล้วค่อยมาทำอันนี้ยังไงก็ไม่
นานไป
work
อันนั้นนานไป
อันนี้
อันนั้นมันไปจริงๆ
จริงๆแล้วคุณหมอบางคนก็เชื่อด้วยว่าคนที่จะเกิดมาเป็นคีลอยด์ยังไงมันก็จะเป็นคีลอยด์
คีลอยด์อ่ะถูก
แต่ว่า แผลต่างๆสามารถสมานได้เองและแผลจะหายเองแต่ว่าจะนูนไม่นูนเรามีวิธีช่วยได้โดยการนวด
อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริง
เฮ้ย
อันนี้จริงเว้ยยิบ
นวดแผลเป็นเหรอ
ใช่
ใช่
อันนี้ confirm
ถ้าเกิดเป็นแผลเล็กๆดีกว่าแผลเล็กๆเช่นอย่างที่เนบอกว่าเนโดนบาดตรงน่องหนึ่งเลยเราต้องรักษาแผลให้สมานให้ได้เร็วที่สุดถูกปะก็คือต้องทำความสะอาดนะคะหนึ่งสองถ้าสมมติเรื่องสิวก็คือจริงๆเราไม่สมควรแกะ
แกะไม่สมควรเลย
สมควรให้มันหลุดเองเราสม
แล้วถ้าแกะไปแล้วอ่ะ
เราห้ามแกะไงจริงๆบอกไว้เลยนะเด็กๆเป็นสิวห้ามแกะยิ่งเวลาเป็นสะเก็ดเลือดแล้วอ่ะอย่าเพิ่งไปแกะรอให้มันลอกเอง
รอมันแห้ง
เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วพวกน้ำยาแต้มแผลเป็นหรือยาต่างๆอ่ะจริงๆแล้วมันคือการเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณนั้นนะคือเวลามันเริ่มเป็นแผลเป็นคีลอยด์หรือแบบแผลสะเก็ดอ่ะจริงๆแล้วมันแห้งเว้ยมันแห้งจนคันคนส่วนใหญ่จะเกา
อ่ะ
และแม่งลอกออกมาแล้วมันกลายเป็นแผลเป็น
ลอกออกมา แล้วมันก็จะกลายเป็นรอยดำต่างๆ
อ๋อจำได้เพราะว่าตอนที่ทำนมแล้วเราก็เลยสงสัยว่าแบบเออมันคือ theory ของการทำยังไงก็ได้ให้มันชุ่มชื้นไว้ตลอดเวลาจนกระทั่งมัน
ถูกต้อง
ใช
หาย
จนมันหาย
่
อ่ะตอนทำนมแล้วกันแผลเนะกับปลายที่จักรแลปะ
ของเราเป็นจักรแลค่ะ
อันเนี้ยโชว์ได้ของเราของเราโชว์ไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะเข้าไปใกล้
นี่อันนี้อยากให้ดูว่าผิวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะผิวพี่เนะคือทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยผิวพี่ไปยังมีรอยอยู่อีกนิดหน่อย
ๆไม่เนะมันสิบปีแล้วนะอันนั้นอะ
แต่ว่ากูจะบอกว่าสิ่งที่เนะพูดคือโคตรจริงเว้ยคือเรื่องของการนวดตอนที่ทำเนี่ยพอมันเป็นแผลเย็บอะหมอบอกว่ามันจะเป็นแผลยู่ยู่ใช่ป่ะเวลาเย็บแผลยู่ยู่แผล
อืม แผลยุยุเป็นไงอะ แผลยุยุมันเหมือนแผลยุยี่ปะ
รำคาญ
ไอ้เหี้ยไม่เคยทำเลยเนะอ่ะช่างแม่งต่อ
เป็นแผลยู่ยู่วิธีการคือหมอจะให้ใช้นิ้วโป้งนะคะกดลงน้ำหนักแรงๆเลยซึ่งเจ็บสัสๆ
กดจนดันให้ถึงกระดูกเพื่อที่จะอะไรรู้ไหมเวลาแผลมันเย็บแล้วมันนูนอะ
มันมีช่องอยู่ข้างในปะ
เพราะเราดูดคอลลาเจนมาแบบไม่เท่ากันอะผิวเราอะจะมีคอลลาเจนมีเนื้อเยื่อเพราะฉะนั้นนะเวลาเราโดนผ่าโดนอะไรเย็บอะมันหายไปเพราะฉะนั้นเวลาดุกดอะมันเหมือนการกระตุ้นให้มันให้ตรงนั้นน่ะมันกินคอลลาเจนจากตรงอื่นมาเขาจะสอนเวลากดไม่ใช่อยู่ดีมึงกดไปใจกลางแผลผ่าแล้วแผลปีไม่ใช่นะมึงต้องหาสันกระดูกที่เราจะกดบี้มันได้ใช่ไหม
เออ คือ เออแต่ของเราอะคือกดลงไปเลยแต่การกดไม่ใช่ว่าผ่าวันแรกกดต้องตัดไหมเสร็จให้แผลแห้งก่อนถึงจะเริ่มกดถึงจะเริ่มทาทุกอย่างไม่ใช่ว่าผ่าตัดมาปุ๊บพรุ่งนี้ทาเลยจ้าไม่ได้
อ่า
อ่ะก็คือต้องสมานก่อนแผล
อืม
ต้องสมานก่อนแผลปิดก่อนแล้ว
ปิดก่อนแหละ
อืม
กดคือใช้แรงกดลงไปแบบกดลงไปอย่างนี้เลย
อืม
ให้มันมีแรงกดลงไปเลยแล้วแผลจะค่อยๆเรียบลงเรื่อย
และเน แล้วเนอะขอเถียง
ไม่เคยมีใครบอกกูเลยอ่ะเถียง
ๆเจ็บ
จริงกูจะขอเถียงหมอสมบูรณ์เองด้วยเพราะว่าจากเป็นคนที่ไม่มีแผลเป็นเลยตรงจักรแลมาจนมาทำนมครั้งที่สองตอนนี้แผลอยู่ใต้นี้แล้วนะคะ
อะไร อ่ะแผลใหม่เป็นใต้นม
ก็คือว่าก็ถามเขาตลอดว่าตกลงต้องทาไหมคะคุณหมอคุณหมอบอกว่าทามนักท้าพิสูจน์ไหมข้างหนึ่งทาข้างหนึ่งไม่ทาไปเลยสิหนูจะได้รู้ว่า ต้องทาแผลเป็นไหมเนะขอ confirm ยังไงก็ตามให้ทาอยู่ดี
ทาถูก
เหมือนที่เนะพูดไปข้างต้นว่าเวลาทาแล้วอ่ะพอมันไม่แห้งอ่ะเนะรู้สึกว่าแผลมันจางลงเร็วกว่าให้ร่างกายของเรามันฮีลเอง
อันนี้เราเห็นด้วยเพราะว่าเราอ่ะเราเริ่มทาตั้งแต่ประมาณอาทิตย์แรกที่หลังจากตัดไหมกูทาเลย
หนูมีคำถามค่ะทาอะไรคะ
มันมีวิธีการหลายวิธีการมากเลยพี่ยิปอย่างของเราเราทาเหมือนเป็นคล้ายๆ scar gel
อ่าฮะ
ที่ที่มันมีหลายเนื้อมากวิธีการเลือกเนื้อของเราคือมันมีเนื้อครีม
เนื้อเจล
เนื้อเจลซึ่งเนื้อเจลเนี่ยพอเวลาทาไปมันจะลื่นๆถ้าเนื้อครีมมันจะเหนียวเหนียวเนอะเนอะเราชอบแบบเจลมากกว่าอย่างของพี่ยิปใต้นมคือพี่ยิปใช้อะไรนะ
เอออุ๊ยแต่มันหลายปีแล้วอะเราว่าตอนนี้มันคงมีเจล advance แบบอัปเดตออกมาเรื่อยๆอะตอน
กูมี
เออ
นั้นของเราอะ
ตัวหนึ่งมาแนะนำตอนทำเสร็จแรกๆเชื่อปะเนะเป็นพวกบ้าเนะซื้อทุกแบรนด์แต่แบรนด์หนึ่งที่กูแบบชอบที่สุดก็คืออันนี้
เออ เหมือนกันเราก็ซื้อทุกแบรนด์
Dragon Blood
เราใช้เหมือนกัน
อันนี้ที่มึงใช้แต้มสิว
แต้มสิวด้วย
เฮ้ยมึงใช้แต้มสิวได้ด้วยเหรอ
ใช้แต้มสิวด้วย
ที่มันเอาไปทะเลแล้ว
กูไม่เคยรู้
มึงก็ไปทะเลกูใช้มานานมาก
มันเอาไปทะเลแล้วไอ้ปลายืม
เอาเรื่องของที่มึงใช้แต้มศัลยกรรมก่อน
คือขอพูดเรื่องอันนี้ก่อนก็คือแน่นอนถ้าเกิดทุกคนดูในท้องตลาดจะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีแบรนด์ต่างๆมากมายถ้าเป็นตอนเด็กๆของเราก็คือฮิดูดอยแต่ตอนนี้มันมีมากหน้าหลายตาและทำเป็นเล่นราคามันไม่ใช่เล่นๆ
ใช่ ฮีรูดอย กูจะบอกว่ามึงไอ้บางยี่ห้อที่มันแพงๆ
เท่าไหร่อ่ะ
แพงมากบางบางทีคือหกพันแปดร้อย
เป็นพันนะเว้ยหลอดประมาณเท่านี้แปดร้อย
แบบนึงตอนนั้นน่ะหมอจ่ายอะไรมาให้ไม่รู้หลอดเท่านี้แล้วตอนนั้นมันหมดคือตอนเราศัลยกรรมอ่ะคือหมอจะให้อะไรเราเอา
สันนี่เราอะ
เอาหมดเออใช่
หมดไงแต่ทีนี้พอมันหมดเราต้องไปซื้อเองอ่ะจำได้ว่าซื้อไม่กี่อย่างเป็นพวกไม่ดูราคาหยิบอีหลอดเล็กหลอดเท่านี้เองนะแล้วก็จะมีแผ่นแปะซิลิโคนที่เราจะต้องมานั่งตัด
เออ เออ ใช่เขาเรียกว่าคอนลอย
เออออกบินออกมาไอ้เหี้ยทำไมสองพันวะกูก็งงว่าแบบ
นี่ขนาดกูต้องมาตัดแปะตัดเองนะ
ทำไมแพงจังวะ พวกนี้มันแพงจริงว่ามันแพงจริง
แม่นี้เท่าไหร่นะ
อันนี้จำไม่ได้อ่ะ
อันนี้ราคาดีป่ะแบบสี่ห้าร้อยป่ะ
ดีมากกูบอกเลย
ขอนำเสนอ
ขอดู
อ๋ออ๋อนะคะ
อันนี้มันคือ Puricas นะมาเราเพิ่งมาสังเกตว่าเขาคือ Puricas Dragon Blood จะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น
ดราก้อนบลัดภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะ
เลือดมังกรมึงโหดปะล่ะเลือดมังกรมึงสมานแผลด้วยเลือดมังกรอีเหี้ยมึงอยู่ไปเป็นพันปีเลย
วันนี้เราเกลียดกันแหละ
ไม่ใช่อ่าเข้าเรื่องค่ะอันนี้แบบเป็นบล็อกเกอร์อ่า กูซื้อทุกยี่ห้อเขาถามว่าแผลของน้องอ่ะจะหายหรือยังคะยังเจ็บอยู่ค่ะเขาได้บอกว่าถ้าเจ็บอยู่ให้ใช้อันนี้เพราะอันนี้เป็นยี่ห้อเดียวที่ให้ทาได้ตอนที่แผลยัง
สามารถทาได้
แผลยังสดเหรอ
เป็นแผลสด
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่สีมันจะเป็นอย่างนี้นะเป็นเหลืองๆ
อืม
เฮ้ยเป็นแดงว่ะเหลืองๆแดงๆ
แบบนี้เออมันแดงๆไงใช่
แล้วก็กลิ่นมันจะแบบยายานะทุกคนไม่ต้องตกใจขอโทษนะคะตึงตึงตึงแบบเราชอบมากมันจะให้ความชุ่มชื้นตรงบริเวณ
เออกลิ่นมันยาไม่ต้อง บอกก่อน
กูอยากดมอ่ะ
นั้น
อ่ะ
เนี่ยแล้วก็มีความเป็นแบบน้ำมันน้ำมันนิดนึงอ่ะ
แต่อันนี้จะเหม็นกว่า
ไม่กูชอบอันนี้เถอะ
จะบอกว่าสองอันนี้มันต่างกันยังไงถ้าจะไปซื้อสำหรับรอยผ่าตัดแนะนำอันนี้ Dragon Blood เป็น Advanced Plus นะคะอันนี้มันจะเป็นเหมือนช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นมากกว่าอันเดิมอันเดิมคืออันนี้ของเราที่เราใช้เป็นประจำเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูมึงลองจับนะอันนี้คือไอ
อันชุ่มชื้นเนี่ยลองแล้ว
ชุ่มชื้นอันชุ่มชื้น ซี แอนด์อีซี
กูใช้อันนี้
แอนด์อี
กูใช้อันนี้
ซี แอนด์ อีอันนี้สำหรับรอยผ่าตัด อันนี้เดี๋ยวให้ดูรอยสิวเว้ย มันเหนียวกว่ากันเยอะ
อันนี้อันรอยสิวเหรอ
มันเหนียว
ไหนขอขอลอง
แล้วมึงลองดมกลิ่น
อุ้ย
ตึงตึงตึง
กลิ่นมันไม่เหมือนกันเลยเว้ย
อุ้ยชอบอันนี้อันนี้อะไรนะ
ซี แอนด์ อี Dragon Blood Scar Gel อันนี้นะคะ ใช้สำหรับรอยสิว เราเคยมีเหตุการณ์จริงของเราคือตอนช่วงที่เราเก็บไข่ เราเป็นสิวเยอะมาก แล้วเราฉีดสิว เสร็จปุ๊บกลายเป็นรอยดำเว้ย ที่กูทำรีวิวรีวิวกับมึงที่มันเป็นรอยดำแล้วกูลบออกมาแล้วกูแตะให้ดูใหม่
อืม
กูไปเจออีจอยอะ
เออ
แล้วจอยแนะนำ Dragon Blood แล้วมัน work เหี้ย
อ๋อจำได้ที่นั่งคุยวันนั้นแล้วมึงก็ไปซื้อเลยเหรอ
แล้วกูไปซื้อเลย
มึงแล้วถามหน่อยแล้วตอนที่ไปทะเลที่กูเป็นสิวขึ้นข้างจมูกมึงเอาตัวไหนให้กู
อันนี้
เออไอ้เหี้ยตื่นมาแห้งเลย
เออ อันเนี้ยตื่นมาแห้งเลยอันนี้
ขอได้ปะ
มีให้เดี๋ยวให้จะบอกว่ามันต่างจาก acne gel ยี่ห้ออื่นยังไง คือเราเคยมีประสบการณ์จากการใช้ acne gel อย่างเงี้ย แล้วก็ทาเว้ย
อืม
สมมติสิวเราเป็นแบบเนี้ย เราทาแบบเลยออกมา
ตรงอื่นลอกใช่ปะ
มึง ตรงอื่นลอก ตรงอื่นขาวอุบาทเหี้ยแต่อันเนี้ยไม่เป็น
จริง
อันเนี้ยแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสิวที่เป็นอักเสบอยู่ให้ใช้ scar gel หัวเป็นแบบนี้ หลอดเป็นแบบนี้นะ
อืม
scar gel ธรรมดา อันที่พีกำลังถืออยู่เป็น scar gel แบบ plus เป็นแบบ plus
แบบพาสคือทาแผลเป็นใช่ปะ
ทาแผลเป็น ทาสิวได้ด้วยไหมทาได้ แต่แนะนำอันนี้มากกว่า
อันนี้กูลองทาแผลเป็นเลยได้ปะ
มึงจะเปิดตรงนี้ไม่ได้ มึงเปิดตรงนี้ไม่ได้ โอเคนะเย็น
ถ้าเกิดใครที่เป็นอยู่แล้วก็ทาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วบางทีแผลด้วยความที่มันอยู่ซอกจักแร้ใต้นมบ้างบางทีความชุ่มชื้นมันไปไม่ถึง
เออใช่
เราทาไปเถอะเดี๋ยวอ่อนเอง หรือถ้ามันไม่หายจริงๆแล้วเราเป็นคีลอยด์นูนมาก เราต้องทำยังไงคะพี่ปาย
เลเซอร์
เลเซอร์
เลเซอร์ตัวไหนที่ไหนดี
เออเราจำไม่ได้คือเอางี้ต้องบอกก่อนว่าเราผิวเราไม่ได้เป็นคีลอยด์นะ เราเป็นคนโชคดี
อืม
แต่ว่ามันจะมีตัวที่ฉีดให้ลดคีลอยด์เหมือนกันเป็นสเตียรอยด์ที่ฉีดเข้าไปในแผล
อ่ะมีมี
คีลอยด์คืออะไร คีลอยด์คือที่มันบวมขึ้นมา บางคนที่เห็นหูแล้วบวมขึ้นมาแผลนูนขึ้นมา
แผลนูน หรือแบบเหมือนเหมือนตะขาบอะ
ถูกต้องอันนั้นอะสามารถมีตัวที่ฉีดได้
อย่างนั้นนะคีลอยด์
แต่อันเนี้ยเราต้องแนะนำให้ไปหาคุณหมอจริง อยู่ในความควบคุมของแพทย์ เพราะถ้าฉีดมากไปมันจะบุ๋ม
อ่าเหมือนที่กูฉีดสิว
มันต้องฉีดแต่พอดี
ฉีดสิวแล้วเกือบบุ๋ม
แล้วสิวมันบุ๋มใช่ปะ
ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่ารอยแผลเป็นต่างๆ พวกรอยดำต่างๆ อย่าง อย่างที่จักรแลของเรา
โทษโทษโทษ ฟังแล้วฟังแล้วฟังอยู่ฟังอยู่อ่ะ
คือสามารถไปเลเซอร์ช่วยได้ด้วยแต่ว่าก็ใช้เวลานานเหมือนกัน
อ่าใช่ลองไปเลเซอร์
การเลเซอร์คือประมาณ สอง อาทิตย์ต่อหนึ่งครั้ง บอกเขาเลยว่าเลเซอร์ลดรอยแผลเป็นค่ะ หนูไปทำอันนี้มามีรอยผ่าตัด
อืมอืม
เขาจะทำให้
เออ
แต่
ใช่
แต่ถ้าเป็นรอยแบบรอยกลายเป็นดำแล้วแดงแล้วไม่ได้เป็นแบบปูดๆขึ้นมาแล้ว ก็ใช้พวกแบบนี้ช่วยแต้มไป แนะนำให้ใช้ทุกวันต่อเนื่อง
อืม
เช้าเย็นทาไปเลย
ได้หาซื้อได้ที่ไหนคะ
สุดท้ายอ่ะ
คราวที่แล้วเราหาซื้อในวัตสันอะไรประมาณเนี้ยมี
กูเจอในร้านขายยา
เออใช่ บอกเขาเลยว่าอยากได้แบบ Dragon Blood นะคะ ก่อนหน้านี้หายากหน่อย จะมี
หายากจริง
คือมันจะมีแบรนด์เยอะมากมึง มึงไปแล้วมึงจะละลานตามาก แล้วเขาก็จะพยายามเสนอให้มึงซื้ออันนั้นอันนี้อ่ะ
กูชอบบอกว่าเอามาเอามาที่แพงสุด
แล้วกูบอกว่าจะเอาอันนี้
เอามาที่ดีสุด คนอื่นเขาใช้ไหนกัน แต่อันเนี้ยอยู่ดีเขาเภสัชเสนอเว้ย
เภสัชเสนอใช่อันเนี้ย
บอกว่าอันนี้แผลสดได้จริง
อันนี้แผลสดได้นะคะสิวสดได้
สิวสด
แล้วก็
หมดแล้วเนาะ
เลยเหรอ
สิวสดแล้ว
เนื้อสดได้ปะ
เนื้อสดก็ได้
อ๋อ
<laughs> แล้วก็รักษารอยแผลด้วยรอยสิว หน้าใส
อ่ะมึงจะพูดอะไรนะ
จบยังค่ะ
โอเคค่ะสำหรับใครที่เป็นรอยสิวนะคะหรือว่าเป็นรอยแผลเป็นรอยผ่าตัดหรือว่าอะไรหรือมีคำถามใดๆนะคะก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวถ้าเราตอบได้เราจะตอบให้จริงๆเราก็ผ่านประสบการณ์การทำอะไรอย่างนี้มาเยอะเหมือนกัน
หรือถ้าใครมีวิธีการดูแลแผลเป็นดีๆก็บอกพวกเราได้บ้างนะบางทีพวกเราก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอก
โอ้ ใช่หรือว่ายารอยแผลเป็นอันไหนที่มันดีส่งมาบอกหน่อยนะคะ
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะรอยแผลเป็นรักษายังไงทุกวิธีก็ต้องอาศัยความขยัน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะและสม่ำเสมอค่ะ
และถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ทำใจ
ช่างมัน <laughs>
ค่ะ บ๊ายบาย วันนี้เรามึงยังมีแผลอยู่ตอนนี้เหรอ
ใช่นมกูก็ยังมีรอยอยู่เลย
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆเขาควรทาตอนไหนวะมันคือควรทาประมาณอาทิตย์แรกเลยป่ะอาทิตย์แรกปุ๊บก็ทาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลยป่ะ
มึง มึงแล้วตอนนี้ยังทาได้อีกป้าสามเดือนแล้วอะ
ทาได้ทาได้แต่มันอาจจะไม่ได้แบบ
กูว่ามันก็คงแบบ
สมานเหมือนผิวที่ไม่เคยเป็นอะไรเลย
แต่กูว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะ
เออ กูเข้าสู่ stage ที่ไม่แคร์ไปแล้วไงก็คือช่างแม่ง
มึงยังมีอะไรนูนๆอยู่ป้าตรงนม
ไม่รู้ว่ามึงจะดูไหมล่ะ
ดูหน่อย
บาย
บาย
วันนี้สมองเอ่อนิดนึง
วันนี้ ไม่ค่อยมีใครปกติเลยค่ะวันนี้
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิวิรอยวิรอยตึ้งตึ้งตึ้ง
รอย ว่าทุกคนอะไร
นี่แบงค์ไปแล้วเนี่ยไม่ไม่ทำงานเหรอ
โอเคค่ะจะมีสติละ
พอกินกาแฟปุ๊บ
มีสติปั๊บเลย
ตะกี้ว่าด้วยเรื่องอะไรนะ
ไอ้เหี้ยกาแฟมหัศจรรย์
ตะกี้มีว่านหางจระเข้แล้วก็ยาสีฟันเออตอนนี้ทุกคนกำลังเป็นเมนแล้วก็กำลังหายเป็นเมน
จบยัง
แล้วจบแล้วเลิกคบกันเลยปะ
จบ
ยังยังยังไม่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อโอ
เลิกคบเพราะว่าเรา
ไม่เลิกคบไม่เลิกคบ
เคโอเค
เราเราคุยกันอยู่แค่นี้
กูไม่อนุญาตกูมีเพื่อนน้อยกูมีเพื่อนน้อยกูไม่อนุญาตนะ
อ๋อโอเคโอเค งั้นจบเนาะ
ฮัลโหลค่ะพี่
อ้าวพี่ปายอ่ะรอมันก่อน
พี่คะหนูอยู่พี่ถึงแล้วใช่ปะ พี่ขับเข้ามาในสุดเลยจ้าในสุดเลย
เลยจ้ากูว่าปิดไปก่อนดีกว่า
ได้